ฮัลโหลสวัสดีค่ะต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ที่ไหนวะ
ที่ไหน
ที่ที่ไหนไม่รู้ค่ะ
ป่านพวงศ์ค่ะ
ที่ป่านพวงศ์แต่ให้ดูสภาพผมสภาพผมแต่ละคน
ใช่
สวยไหมคะ
สวยงามค่ะ
สวยไหมคะ
โอ๊ยชน
ออนทิว่า สวยไหมดูไหม
สวยไหมคะ
วันนี้เรา
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคะ สวยในป่าค่ะ
<laughs> วันนี้เราถ่ายกันทั้งหมดกี่เส้น
ประมาณสิบเอ็ดซีน
สิบเอ็ดซีนค่ะ
อ่ะ
ถ่ายไม่ไหว
แล้วก็วันนี้นะคะถ่ายไปแล้ว นับก่อนแป๊บนึง
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้สักซีนเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ
กี่โมงกี่ดูพระอาทิตย์แล้วกันอะดูไม่
ตืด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 
ต้องต้องมองดวงอาทิตย์ก่อน
เป็นด้วย
ไหน
เอ
อ๋อ นี่ไง
ไหนไหน
เฉียงเฉียง
นี่ไงเที่ยง
อ่ะ
เที่ยงเท่าไหร่เนี่ย เที่ยงสี่สิบเก้าค่ะ
ออนที่ว่าถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
โทรอยู่ได้ตั้งนานนาฬิกาก็มีบอกโอ
ค่ะถ่ายไปซีนหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะเหลืออีกแค่
เออ
้
สิบซีนเองจิ๊บจิ๊บอีกสิบซีนเองจิ๊บจิ๊บใช่
โอ้ชมโง่ตลอด
หึ
ป่ะ
ไม่ไม่จริงอะค่ะ
ไม่นางนางมีอีกสิบเอ็ดซีนของเรามีสิบสอง
อีกสิบเอ็ดซีนแต่เรายังไม่ได้ถ่ายเลยสักซีน
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
แต่ตอนนี้เป็นเวลา
อย่างที่บอกอะค่ะตามนั้นค่ะ
เที่ยงกว่าแล้วเกือบเกือบบ่าย
เดี๋ยวก่อนทักก่อนเราวันนี้ยังไม่ทักเลยเลยอะทักหน่อยสภาพ
สวัสดีค่ะ ก็เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นพวงผกาค่ะ แล้วก็เรื่องหน้านะคะ เป็นวัสสุทัศน์อย่าลืมนะคะ กับแพนคำค่ะอิ๊
เป็นเป็ดมาสุดท้ายหรือว่าเป็นเป็ดคะ
ว ไปดีกว่าปะ
เป๊ะ
อย่าเพิ่งค่ะ โอเคค่ะก็มาทักเอาเอาที่ว่าทักบ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากก่อนฝากก่อนฝากก่อนจบแล้ว
ฝาก ฝากก็ฝากติดตามละครชัยเชษฐ์ด้วยนะคะ ใกล้จะจบแล้วก็ลุ้นกันว่าจุดจบของพวกเราทุกๆคนจะเป็นยังไงนะคะ
ตามสภาพที่เห็นค่ะ ดูหัวค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็ดูกระเซาะกระเซิงค่ะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
วันนี้อยาก วันนี้อยากสระหัวก็เกาไปเลยค่ะ
เออ อะไรอย่างงี้อ่าบ๊ายบายจ้า
ได้เลยบ๊ายบา ย บ๊ายบายค่ะ